มันรู้ไงเออ
นี่มาซ่อมไฟฉายกันนะครับ
จะกินทำไมเราฉีดยาเต็มที่แล้ว
ไฟฉาย เรื่องน้อยๆเล็กๆแต่ว่า
แบต
เอายาใส่
มันยากสำหรับคน
ใส่
เออ
ไม่เป็น แต่นี้ไม่ติด
อืมไม่รู้เราไม่รู้ติดไม่ติดไง
แต่นี้เป็นไฟ LED
LED ไง อย่าเอาแบตมาเผื่อเลยนะเอาใหม่ๆเลย
บวก มีลบ
จะได้พิสูจน์เลย
แล้วมันก็บอกผมว่าไงบอกว่ามึงไปกินที่บ้านกูกูจะให้
ไหนมัน สนิมขึ้นนิดนึง
เออมันก็ไม่น่า
กินฟรี
มีสนิมขึ้น
มีปัญหา แล้วก็ไล่วงจรดูเอ๊ะหางก็วิ่ง
วิ่งใช่ไหม
มันก็ไม่รู้ไงว่าเรา
เอามิเตอร์เข็มมาก่อนนะ
ไม่รู้ว่าเราวัดถูกว่าต้องให้เราวัดไง หรือว่าเออเพราะว่าป๋าไม่ค่อยมีความชำนาญด้านนี้ <laughs> ยอมรับเลย เนี่ยเราก็ไม่ค่อยชัวร์ไง
เดี๋ยวก่อนนะครับใช้มิเตอร์เข็มตั้งไว้ในย่านเสียงเนี่ย
เออปี๊ดก็ได้หรือจะเอาโอห์มก็ได้
เสียงครับ ฟีดนะครับ โอ้ พอเสร็จแล้วแล้วก็
แล้วก็มาเช็คขาไง
ไล่วัดดู
แต่ที่อยู่บ้านผม
ก็อันดับแรกก็วัดสายว่าขาดหรือเปล่าสีแดงอย่างนี้เนาะ
แดงแดงคู่แดงใช่ไหม
ถั่วฝักยาว
แดง
แดงเป็นบวก
แตง
แล้วก็มาวัดปลายสายตรงนี้นะครับ
พวกเนี้ย
หืม
ลูกเกดเอาต้องใช้ทั้งนั้นเลย
นี่ ต้องดังนะครับ
กินน้ำเหลืองๆเนี่ย
นี่ไม่ดังนะครับ
นี่บวกนะ
สบาย
เฮ้ยบวกชนบวกได้ไง
เมื่อก่อน
นี่ไม่ดังนะครับ
บางคนก็ไม่มีถังฉีดอย่าง
นี่บวกใช่ไหม
นี่บวกครับสีแดงบวก
นี้นะที่สูบเอาสูบใส่อะ
เออบวก
แล้วก็มาเช็คที่บวก
อย่างเงี้ย
คือตัวนี้เรารู้ว่า
ก็ใช้
อ่ะบวกก็บวกเหรอ
สายขาดหรือเปล่า
ปักปักปัก
จะดูว่าสายขาดไหม
อ๋อ
โอ้โห
เหม็น
ยังไม่เงียบ
โอ้โหติดมือติดตู้
ลองวัดสีเหลืองครับสีเหลืองเป็นลบนะครับ
เยอะเลยอะความเหม็น
อืมอืม
ก็เดี๋ยวนี้พวกเกษตรเขา
ลบนี้ต้องดังนะครับเนี่ย
ใช้ไอ้
อืม
ลบดังครับผมเนี่ยลบก็คือเป็นสปริงครับ
อ๋อใช่
โดนอยู่ดีก็ปลิวไอ
โดน
เออมันต้องเช็ค
้โดรนอ่ะ
อืม
ทุกตัวป่ะดังป่ะดังทุกตัว
มันก็ยังปลิวมาโดนเลย
ดังตัวเดียวนะครับสองตัว
นี่
เดินได้เหมือนเดิมมันเลย
นี้ไม่ดัง
อืมอ๋อหมายถึงว่าให้มันเชื่อมต่อกันหรือเปล่า
ใช่
เออฮะเราก็ไม่ได้เช็คอย่างนี้เลยเห็นไหม
ศึกษาศึกษา
เนี่ยหมาป่าไม่เป็นไง
เดี๋ยวก็เอาโซเล็ก
หาเรื่องการงานการอะไร
พ่นๆไปนิดนึง
อืมอืมอืม
เอาธรรมชาติไปมันก็กันได้อยู่นะถึงไม่ 100% ได้มันมีใบงามๆนี่โอ้โหเลย
นี่โซเล็กมันหมดนะเนี่ย ต้องดูสวิตช์ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวต้องผ่านสวิตช์ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าที่มันไม่ดังปี๊ดปี๊ดอ่ะเออ
ต้องถอดสวิตช์ก่อนครับต้องถอดสวิตช์ก่อน
เออเออ
เอานี้ถอดออกก่อน
ชอบอยู่ว่างๆชอบไปทั่ว
เราถ่ายแล้วออกลง YouTube ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าไม่มีใครทำหรอก <laughs> มีแต่ของเรา20
เมื่อกี้
เราก็ได้กำไรป๋าไปเปิด
นี่ก็ถอดน็อตออกครับ
ไป
ดูแล้วนะไม่มีใครทำนะ
ถ้ารู้จะมา
ไม่มีเพราะว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเขาไม่ค่อยดูกันนะ
เออ คนไม่ค่อยดูกัน
ก็นี่นะครับ
อืม
มีน็อตสองตัวเก็บไว้ก่อน
รอน็อต สามตัวสามตัว
นะ
สามตัว
นี่เห็นสองตัวก็นี่ไง
สามเชื่อป๋าถังถอดต้องสองรอบแล้ว
นู่นนี่ไง
เออ
ตัวนี้
ป๋าถอดสามรอบ
เดี๋ยวนี้แกถ่ายยูทูบอยู่ป่ะเนี่ย
นี่ครับมาถ่ายอยู่นะ
เมื่อก่อนเห็นเคยดูเอ๊ะร้านตัดผมนี่นี่วะ
นี่ไง ก็ถ่ายอยู่เนี่ยนี่ก็ถ่ายลงนะเนี่ย
เมื่อก่อนนี่ที่พาไปเที่ยวไอ้ร้านขายอะไรถ่ายยูทูบ
เออ
นี้ เป็นสวิตช์ปิดเปิด
อืม
เอาป๋าจับสองข้างไง เนี่ยอันนี้ข้างหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวผมจะกดให้
อืม
สองข้างนี้นะ
ไหนอ่ะ
นี่เลยทางนี้กับข้างนี้อันละข้างเลย ข้างนู้น ดังไหมไม่ดังเนาะเอากด
อืม อืม
นี่ดัง
อืม อย่างนั้นชีวิตใช้ได้
เราปิด เปิด โอเคดังสวิตช์ไม่เสีย
อืม ชีวิตไม่เสีย
แต่สายขาดไปแล้วนี่ อ๋อมันหลุดเมื่อกี้มันหลุดเมื่อกี้
ไหน เพิ่งหลุดเมื่อกี้อะสิ
เดี๋ยวจะต่อสายใหม่นะครับ
เมื่อกี้เราต่อขั้วไหน ขั้วไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ไม่เมื่อกี้ที่เราที่ป๋าจ่อ
อ๋อมันเป็นผ่านสวิตช์เฉยๆผ่านสวิตช์เราไม่ต้องเอาขั้วไหนก็ได้
เออใช่ไหม
นั้นเป็นผ่านสวิตช์เฉยๆใช่
เป็นขั้วไหนก็ได้ ถูกป่ะ
ใช่ใช่ นี่สวิตช์ขาดนะครับเดี๋ยวก็ต่อใหม่ ปาดออกนิดนึง ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะซ่อม
แล้วบอกแล้วเธอมาเรียนทำไม <laughs> ฮะที่นี่ก็เรียนซ่อมนะ
ถ้าเราจะเช็คไฟติดไม่ติดไอ้นอกนะเอากัน เอาเข้าไปข้างในกันเร็ว เราต้องตั้งในย่านคูณ1นะครับ คูณ1ตรงนี้นะครับมันจะเป็นคูณแล้วก็เลข1
มีคูณ10
คูณ1นะครับ
คูณ10มันสูงเกิน
ไฟต้องติดนะครับถึงจะ
อืม
เดี๋ยวเอาวัดที่ละหลอดแล้วกันเอาหลอดไหนกัน
อืมอืม
นั่นนะครับติดแล้วครับผมนู่นอยู่ที่มือป๋า ไฟติดยังนั่นนะ
รู้ ติดเดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วจี้ยังไง
นี่ครับ นี่ครับซ้ายขวาถ้าผิดทางมันจะไม่ติดถ้าถูกมันก็ติดนี่คือหลอดดี วัดไปที่ละหลอดเลยก็ได้ครับ นี่ติดนะครับหลอดดี นี่ก็วัดที่ทาง นี่ก็ติดหลอดดี
ปีนี้จะ70เนี่ยอีก2-3 วันแล้ว70แล้ว
โอเคครับสวิตช์อยู่แล้วครับผม แล้วก็ถอดนี้ออกก่อนนะครับจะได้
เหยียบปั๊บออก
ทีนี้เราก็จะเอากระดาษทรายมาขัดที่รางนะครับเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่ารางมันจะมีสนิมเกาะนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
กระดาษทรายเบอร์อะไรก็ได้นะครับอย่าละเอียดหน่อยก็ได้
เอาไฟตรงมันจะได้ออก
นี่ก็ขัดพอให้มัน
มีให้มัน
พอ
เชื่อมต่อได้
ใช่พอให้ไฟวิ่งผ่านได้
ให้มัน ไฟวิ่งผ่าน
โอเคทีนี้เราก็เอาถ่านมาใส่นะครับ
ไอ้ตัวเนี้ย มีสนิมอยู่เลย
เรียบร้อย
ไปหน่อยหน่อย
นี่ครับ
อืม
โอเคขัดอย่างนี้นะครับพอมี
เอาล้างใจเอาทางใจ
ถ่านใหม่เลยครับนี่
อืม
ป๋าซื้อถ่านใหม่มาเลย <laughs> คือ
เอาจะได้ไปโทษกันเลย
ไม่ต้องโทษถ่านว่าถ่านหมดนะ
แบบตัวแกะแผ่นเลย
ชัวร์เลยครับ ถ้าซ่อมนี้ไม่ได้ก็
ไม่ต้องซ่อมอะไร
ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับวันนี้คืองานง่ายครับ
งานหมูแล้วเนี่ย
แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ติดนะครับมันเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับ
ใช่
แล้วก็เอาถ่านใส่นะครับ
ไม่ใส่รางก่อนจะได้ใส่ง่าย
ในราง
รางมันนี่ไงรางมันรางอยู่นู่น
อ๋อ ไหนมีรางเยอะ
นี่
ไหน
เอาเราถอดไปไหนล่ะ
รางอันไหน อ๋อนี่เหรอ
ลา เออ
อ๋อเดี๋ยวกันต้องใส่ไปในรางก่อนนะครับ
อืม
บางทีเราก็สับสนเหมือนกันเห็นง่ายๆ ใส่รางก่อน แล้วก็ถ่ายถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มี R อยู่ตัวหนึ่งข้างในเนี่ย R หายไป
ไม่มีแล้ว จบไปแล้วรอบนี้เราเช็คแล้วเนี่ย
ก็ลองเปิดดูครับปั๊บเงียบกิ๊บ
อืม
ใส่ทานถูกทางบ่
เงียบกิ๊บครับ
เงียบกิ๊บ นั่นนะเดเนี่ย
เอ้าสายขาดเดี๋ยวกันนะ
อาดีละ
เดี๋ยวกันซ้ำครับ
เออ
เดี๋ยวเรามาวัดดูไฟนะครับ
อืม
ว่าไฟมาหรือเปล่าแล้วก็ตั้งไปในย่าน DC นะครับ ตัวนี้ตัว D กับ C นะครับไฟต้องมาประมาณ 4-5 โวลต์นะครับเพราะถ่ายถ่านไปแล้ว
อืม เพราะว่าเราใส่ถ่านไปแล้ว อืม
ดูที่หน้าปัดนะครับ
ครับ
นี่ครับ แดงก็บวกนะครับเหลืองก็ลบนะครับอันนี้ ปุ๊บ ไฟมาไม่มา ไฟยังไม่มานะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ไฟ เดี๋ยวนะ
เปิดยังเปิด
เดี๋ยวต้องดูสวิตช์หัวยัง สอง
2.46 2.4 นะครับนี่ครับ
อืม
ไฟเข้านะครับ 2.4 ทำไมมันน้อยอ่ะ
มันต้อง 4.5ดิใช่ไหม
ทำไมมันน้อยอ่ะ
อ้าว
เราลองปิดดูครับถ้าปิดมันต้องไม่มานะครับ
ได้
โอเคไฟไม่มีนะครับปิดไฟไม่มีก็แสดงว่า
ถูก
ถูกครับนี่เปิด ถ้าไฟมามันจะนิ่งนะครับดูสเกลมันจะนิ่ง อันนี้เปิดนะครับไม่มา
เฮ้ย ทานใหม่ๆเลยนะเนี่ย
1.9นะครับ 1.9 2 2.2 4 2.3 เองครับ
อืม
ทำไมมันน้อยอ่ะ
น้อยซ้ำนี่ก็ติดถ้ามันสิติดอะ
มันเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้สกปรก
เรื่อง
ฮะ
มาไม่ครบ
LED
เนี่ย 1.5 ต้อง 4.5 นะครับไฟมันต้อง 4.5 ครับเพราะว่าแต่ละก้อนมัน
อืม ใช่
1.5 หมดเลยครับ
เราลองเช็คที่สวิตช์ไอ้
เราจะลองเช็คที่
ขั้วสวิตช์ที่มันมาถึง ตัวนี้
ถ่านก่อนนะครับ
<laughs>
เช็คที่ถ่านนะครับต้อง 1.5 นะครับ
ใช่
1.6 นะครับโอเคนี่ผ่านนะครับ1ก้อนผ่านได้1.6
อืม
นะครับได้ มันจะต้องผ่าน 1.6 นะครับเนี่ยโอเค
ผ่านหมด
ทุกก้อนผ่านหมดนะครับ
แต่ถึงว่าอยู่ที่รังมัน
นี่ครับ 1.630 นะครับ
สายเชื่อมกันสองตัวเนี่ยมันเข้าหากัน
หรือมัน
ทีนี้ เราต้องมาดูว่า ทำไมไฟไม่เข้านะครับ
ไฟมันเข้าเนี่ยเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ครบ
ไม่ครบฐานเข้าอยู่ฐานเดียว
นี่ครับเป็นสนิมเลยครับนี่ ตรงนี้เลยครับนี่
ต้องมีแว่นขยายปาก
ต้องเป็นสนิมครับมันสนิมเยอะเลยครับไม่ใช่สนิมธรรมดา
ต้องฉีด
ต้องแกะออกครับตรงนี้ต้องแกะออกเอาออกมาใหม่หนึ่งรอบครับนี่ครับสาเหตุนะครับนี่สนิมขึ้นนะครับชัดเจนเลยครับผมตัวนี้แน่นอนชัดเจนแจ่มแจ้ง โซแลกนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะติดแล้วครับ ต้องไลท์ก่อนนะครับ
ดูว่าต่างเขตมีจะบาท
พอ
ครับนี่ครับขีดโซแลกไปแล้วครับเราจิ้มตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองข้างๆกันครับมันถึงกันครับแต่ ไฟไม่มานะครับนี่ครับไม่มีเสียงแสดงว่าตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับเราต้อง
เอาขูด
ขูดแรงไม่ได้มันจะหลุดนะเนี่ย
หลุดมันก็เชื่อมใหม่ดิ
เชื่อมไม่ได้ตรงนี้เชื่อมไม่ได้หักแล้วหักเลย ต้องค่อยตรงนี้ต้องค่อยแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวจะเป็นงานยากนะครับผมมองแรงจี้ๆนะครับให้เหล็กมันตื่นหากันนะครับมันเหมือนหลับอยู่
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
เสร็จแล้วเราก็มาวัดดูนะครับมันต้องดังตีดนะครับเพราะว่ามันเชื่อมถึงกันนะครับตรงนี้แค่โคนมันไม่ถึงกันนั่นเอง ครับเราก็ใกล้ๆกันครับ ไม่ถึงครับยังไม่ถึงนะเนี่ย
ยัง
นี่ครับยังไม่ถึงนะเนี่ย อ๋อบักกีนะครับนี่ บักกีเข้าไป ถ้ามันถึงกันนะครับมันก็จะมีเสียงดัง นี่ครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้ แล้วก็จิ้มฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับ
ตัวอื่น
นี่ครับ
ไล่ตัวอื่นด้วย
มันก็โอเคครับผ่านครับ ผ่านครับทีนี้ประกอบครับผมประกอบเข้าไปแล้วมาลุยกันครับผมก็ใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แล้วก็ ปิดนะครับลองปิดดูนะครับ นี่ครับเปิดครับนี่ครับ นี่ครับ
ปิดครับ
ครับปิดครับเปิดครับ
โอ้โห
แค่อะไรนะป๋าขึ้นสนิมเฉยๆนะครับ
ครับ น้ำยารั่วครับ
ขึ้นสนิม
น้ำยาล้นเลอะ
แล้วนี้เอา
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเปิดก่อนครับ
เดี๋ยวต้อง
นี่ครับ
อ๋อนี่ไงครับก็ใส่เข้าไปนะครับ
เดี๋ยวครับ ต้องถอยต้องยาวครับ
ยิงยาวเลยใช่ไหมอ๋อ
ต้องถอยยาวครับมันถึงจะเข้าที่
โอ้มันเป็นล็อกมันอยู่คึบบู
ครับ ทีนี้ต้องใส่ฝาก่อนครับ
๊สุดยอด เดี๋ยวแล้วกระจก
แล้วฝาแก้วก่อนครับ เช็ดไปยังครับ
เช็ดก่อนนะครับ ป๋าทำเลย
จะมีผ้ามาแล้วครับ
นี่ฝานะ ฮะกระดาษทิชชู่อะไรครับนี่ครับ
ผ้าครับ
อันนี้ก็ช่างนะครับ สารพัดช่างนะครับซ่อมนะซ่อมอะไร
สร้างเถอะ
ซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ซ่อมคอมนะครับคอมแล้วก็
ซ่อมคอมพิวเตอร์
เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนได้ดูนะครับ ก็เพื่อนๆช่างซ่อมด้วยกันนะครับครับ ก็
มาเรียนรู้กัน
เรียนรู้นะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ หลายคนบอกว่าโอ้ซื้อใหม่ได้อยู่ครับ มีซื้ออยู่ครับ20 บาท แต่ไม่ซื้อครับ เอามาซ่อม ใช้ได้ต่อ
ให้เป็นครูเรา
ครับนี่ก็เช็ดให้สะอาดนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยเลยครับ20 บาทนะครับ
ครับ
ร้าน20ป๋าโชว์เปิด เรียบร้อยครับอันนี้ไว้ส่องกลางคืนนะครับส่องเวลาไฟดับไฟอะไรได้ครับ
ได้มองหาของอะไร
ใช่หาของกลางวันก็ส่องได้ครับ เวลาอยู่ที่มืดที่อะไรเนาะ
อยู่ในที่มืด
เอาลองปิดดูป๋าปิดนะ
แล้วนี้มันก็เหลือแต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่สายตรงเนี้ย นี่จะหักบ่อย เราไม่รู้จะหาอะไรมาใส่และสายที่คาดหัวเนี่ย
มันหักแล้วใช่ไหม มันหลุด
มันก็ยืดบ่อย
ยืดแล้วมันจะหลุดไป
เราก็ไม่รู้จะหาสายอะไรมาคาด
นี่ก็ต้องจับเอานะครับจับเอา
ไม่งั้นก็ต้องไม่มีมันต้องใช้สายแต่เราต้องหาวิธีอะไรที่มาคล้องเนี่ยแบบที่
นะครับ
ปอกหมาได้ไหมปอกคอหมาได้ไหม
ครับก็หาวิธีเอาเนาะป่ะเนาะนะครับนี่ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆ YouTube นะครับใครรู้แล้วก็ผ่านเลยครับ
หลวมง่ายครับตรงนี้มันตึงนิด
ครับขันตึงก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ ยังไงป๋าสุดยอดไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมครับยกโป้เลยว่ะ
ต้องอย่างนี้
ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยครับเดี๋ยวมีอะไรเล็กน้อยจะนำมาฝากอีกครับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้หรืออยากดูก็ดูครับไม่อยากดูก็ผ่านไปเลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ